เรื่องนักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้ตอนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆนะหลังจากเราเห็นเรื่องของสายการบินประเทศนู้นประเทศนี้บินตรงบ้างนะครับเป็นเที่ยวบินตรงประจำแล้วก็เที่ยวบินเช่าเหมาลำบ้าง ตัวเลขนักท่องเที่ยวเราตั้งเป้าเอาไว้สิบล้านคนซึ่งบางคนบอกว่ามันจะเป็นไปได้หรือ
เป็นไปได้สิคะแล้วก็เป็นไปแล้ว
นะ เป็นไปแล้วเหรอ
ค่ะนะคะก็มั่นใจค่ะว่าช่วงไฮซีซั่นนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติจะทะลุ สิบ ล้านคนอย่างแน่นอนนะคะคุณไตรศุลีไตรสรณกุลค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกนะคะบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาติดตามข้อมูลเรื่องการท่องเที่ยวนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะและก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้เพิ่มความเข้มงวดดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องการเดินทางต่างๆเนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เกิดความประทับใจ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารายงานนะคะว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายนหรือ สิบเอ็ด เดือนแรกของปี หกห้า มีชาวต่างชาติเดินทางเข้าไทยแล้ว เก้าล้านเก้าหมื่น คนค่ะเอาเฉพาะพฤศจิกายนเดือนเดียวเนี่ยนะคะเข้ามาถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่น คนทำให้รัฐบาลมั่นใจเลยว่า สิ้นปีนี้เหลืออีกหนึ่งเดือนเต็มๆเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางเข้าไทยทะลุเป้าหมาย สิบ ล้านคนแน่นอนคือไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยขนาดแค่พฤศจิกายนเดือนเดียวเนี่ยเข้ามาเกือบสองล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตลอด
ครับ อืม
สิบเอ็ด เดือนเนี่ยมี เก้า ล้านเหลือเพียงแค่ล้านคน สิบ ล้านเนี่ยทะลุได้แน่นอนนะคะพลเอกประยุทธ์ก็จะเลยได้มีการกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะให้เพิ่มความเข้มงวดในเรื่องของการเอ่อการให้ความดูแลเรื่องความปลอดภัยนะคะและก็ให้รักษาความเชื่อมั่นที่ขณะนี้ต่างชาติก็เลือกไทยเป็นจุดหมายปลายทางแรกๆที่เดินทางไปเยือนหลังการคลี่คลายของสถานการณ์โควิดนะคะและก็นอกจากนั้นเนี่ยผลพวงของการที่ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะก็มีประเทศไทยติดอยู่ในอันดับท็อป สิบ ตลอดเลยจึงทำให้นักท่องเที่ยวก็เลือกประเทศไทยในการเดินทางเข้ามาค่ะ
ครับ คือใครๆก็พูดถึง
ค่ะ
นะเป็นกระแส